เมื่อช่วงเช้าตรู่สักประมาณตีห้าเนี่ยเกิดเหตุไฟไหม้บ้าน ซึ่งเป็นบ้านของอดีตสจกลางเมืองสุพรรณบุรีนะคะพบว่าโอ้โห
ครับ
มีคนเสียชีวิตเนี่ยสี่คนตามจากที่รายงานพบว่า
อืม ครับ
ชั้นชั้นหนึ่งเนี่ยคนตายเนี่ยเป็นแม่
อืม ครับ
แล้วก็ลูกชายลูกสาวสภาพคือนอนกอดกันอยู่เนี่ยนะคะ
ลูก ครับ ใช่ครับ
เหตุการณ์นี้ค่ะเปลวเพลิงเนี่ยลุกไหม้อย่างรุนแรงเลยมองเห็นไกลๆเนี่ยคือลักษณะมันก็จะเป็นเหมือนเป็นตึกแถวเนาะที่แบบว่าอยู่ติดติดติดกันเนี่ยนะคะเป็นตึกแถวสี่ชั้นสามคูหาในอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีทำให้เจ้าหน้าที่กู้ภัยต้องเร่งนำรถดับเพลิงกว่าสิบคันนะคะเข้ามาฉีดน้ำสกัดเพลิงอย่างเร่งด่วนโดยพบว่าอาคารดังกล่าวเป็นบ้านของนายภูสิทธิ์รุ่งโรจน์ชัยพรอายุห้าสิบสองปีเป็นอดีตสจเขตหนึ่งเมืองสุพรรณบุรีแล้วก็เป็นผู้สมัครสอบจสุพรรณบุรีเขตหนึ่งเมืองสุพรรณบุรีเจ้าหน้าที่ต้องใช้รถกระเช้าแล้วก็บันไดเนี่ยปีนขึ้นไปทุบกระจกพังเหล็กดัดหน้าต่างแล้วก็เร่งเข้าไปช่วยเหลือค้นหาเจ้าของบ้านสี่คนหลังจากที่ญาติแล้วก็เพื่อนบ้านบอกว่าทั้งหมดเนี่ยยังติดอยู่ภายในบ้านนะคะ
ครับ อืม
หลานสองคนลูกเขาอะสจภูสิทธิ์คนนึงเนาะแล้วก็น้องก็เมียเขา ลูกสองคน เมียแล้วก็ลูกสองคนลูกสาวคนนึงลูกชายคนนึง
ลูกชายลูกสาว
คนลูกสาว
อายุเท่าไหร่นะ
อายุยี่สิบกว่า
ยี่สิบกว่าทั้งคู่เลย
หลังจากพยายามคุมเพลิงนานกว่า สอง ชั่วโมงนะครับ เจ้าหน้าที่ก็เข้าไปในตัวอาคารได้ครับ ก็ไปเจอร่างของนายภูสิทธิ์เนี่ยเสียชีวิตอยู่ตรงบันไดชั้นสอง ส่วนภรรยาลูกชายแล้วก็ลูกสาวที่คุณบิวบอกเนี่ยนะ ก็คือเขาพยายามจะขึ้นไปข้างบน
ค่ะ
นะ แล้วก็ไปเสียชีวิตรวมกันอยู่ที่ประตูหนีไฟ
อืม
บนชั้นสามครับ คือเหมือนกับทางฝั่งของแม่กับลูกเนี่ยคือพยายามจะขึ้นข้างบน เพื่อจะได้โผล่ออกไปตรงดาดฟ้าใช่ไหม
ใช่ใช่
แต่กลายเป็นว่าอาคารพาณิชย์แห่งนี้เนี่ยมีประตูมีเหล็กดัดนะที่แบบเหมือนติดตั้งเอาไว้เนี่ยอย่างแน่นหนา แล้วก็เข้าใจว่ามันจะล็อกใช่ไหมเขาเปิดไม่ออกครับ
เขาเปิดไม่ออก เออ ค่ะ
ก็เลยเสียชีวิตกันอยู่ตรงนั้นเนี่ยสามท่านด้วยกัน คาดว่าระหว่างเกิดเพลิงไหม้เนี่ยทั้งหมดก็พยายามจะวิ่งขึ้นข้างบนนะครับ แต่ว่าออกจากตัวอาคารตัวตึกเนี่ยไม่ได้ แล้วก็สำลักควันไฟก่อนที่เพลิงเนี่ยจะลุกไหม้ แล้วก็โดนไฟคลอกครับโดยพบว่าภายในอาคารเนี่ยคือมันมีนะอุปกรณ์ช่างเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆจำนวนมากเลย จนกลายเป็นเชื้อเพลิงอย่างดีนะครับ ถูกเพลิงไหม้เนี่ยได้รับความเสียหายไปทั้งหมดเลยนะครับ
ค่ะเบื้องต้นอยู่ระหว่างการให้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเข้าไปตรวจสอบหาสาเหตุคาดว่าน่าจะเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจรนะคะโดยอยู่ระหว่างการประเมินมูลค่าความเสียหายอยู่นะคะ
ครับ อ่ะ คุณผู้ชมปิดท้ายไปดูสั้นๆที่จังหวัดน่านนะครับ มีเรื่องของรถ เอส ยู วี นะครับ ของหนึ่งในผู้สมัครนายกอบจเนี่ยหลุดโค้งฮะ
อืม
แล้วก็พลิกตะแคงนะอยู่บริเวณร่องน้ำริมถนนนะ เคราะห์ดีที่คนในรถเนี่ยไม่ได้รับบาดเจ็บนะ แต่ว่าสภาพเนี่ยหลายคนก็บอก โอ้โห นะ
โอ
คือต้องมีแบบเคล็ดกันบ้างแหละนะครับ
้
อาจได้รับบาดเจ็บไปเล็กน้อยนะครับ ทางคนขับเนี่ยเล่าว่ากำลังมุ่งหน้าไปร่วมงานนะ ฌาปนกิจชาวบ้านที่ตำบลยอดครับ ในพื้นที่นั่นแหละ ระหว่างทางลงเขามาด้วยความเร็วจู่ๆ ปรากฏมีสุนัขตัวหนึ่งวิ่งตัดหน้ารถอย่างกระทันหันนะ พอหักพวงมาลัยรถหลบเนี่ยก็เลยทำให้รถเนี่ยเสียการควบคุมนะครับ
ค่ะ
ช่อง เจ็ด HD ที วี เพื่อคุณ